หากคุณไม่มีปัญญาทำเรื่องยิ่งใหญ่ ให้ทำเรื่องเล็กๆแบบยิ่งใหญ่แทน เงินซื้อความสุขไม่ได้ก็จริง แต่ความยากจนซื้ออะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ลองทำอะไรที่คุณกลัว แล้วทำจนคุณเลิกกลัวมันไปเอง การกระทำจะบ่งบอกว่าเขาคนนั้นเป็นคนอย่างไร ในขณะที่คำพูดจะบอกเราแค่ว่าเขาอยากให้เรามองเขาว่ายังไง ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไรสักอย่าง ยังดีกว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการไม่ได้อะไรเลย จงเฝ้าระวังคนที่ไม่ปรบมือยินดีในขณะที่คุณประสบความสำเร็จ เล็งดวงจันทร์เป็นเป้าหมาย เพราะหากคุณพลาดก็ยังมีโอกาสที่จะโดนดวงดาว เห็นใจคนที่อิจฉาคุณบ้าง เพราะพวกเขาคือคนกลุ่มเดียวที่คิดว่าคุณเหนือกว่าเขา การรับรู้ถึงจุดอ่อนของคุณเองเป็นจุดแข็งของคุณ อย่าไปหัวเราะเยาะความเจ็บปวดของผู้อื่น ความเจ็บปวดที่คุณเองยังไม่เคยสัมผัส การจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่นั้น ไม่จำเป็นต้องมีอดีตที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ผมจะไว้ใจคุณดีหรือเปล่า นั่นเป็นการตัดสินใจของผม ส่วนผมจะตัดสินใจถูกหรือไม่ อันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ ทุกทางออกบนโลกนี้ล้วนเป็นทางเข้าของอะไรบางอย่างเสมอ การร้องไห้ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ มันแค่ทำให้คุณดูอ่อนแอ เราทุกคนล้วนเป็นคนไม่ดีในสายตาของใครบางคนเสมอ ความผิดพลาดมีไว้เรียนรู้ ไม่ได้มีไว้ให้ทำซ้ำ การลืมศัตรูนั้นไม่ยากเท่าการลืมสหายจอมปลอม จริงๆแล้วปัญหาชีวิตนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ปัญหาคือมุมมองของคุณที่มีต่อปัญหาชีวิตต่างหาก ความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยความหมายนั้นดีกว่าคำพูดที่ไร้ความหมาย ผู้คนต่างคาดหวังให้คุณเป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็น ถ้าคุณติคนเขลา เขาจะเกลียดคุณ หากคุณติปัญญาชน เขาจะขอบอกขอบใจ ความผิดพลาดครั้งล่าสุดของคุณคือครูที่ดีที่สุด ผมไม่สมบูรณ์แบบ แต่อย่าลืมว่าคุณเองก็เช่นกัน เวลาที่เงินทองเป็นนายเรา มันจะเป็นนายที่โหดเหี้ยม แต่หากทำให้มันรับใช้เราได้ มันจะกลายเป็นบริวารชั้นเลิศ ผมอาจจะเป็นผู้ร้ายในชีวิตของคุณก็จริง แต่ในชีวิตของผม ผมเป็นพระเอกนะ อย่าวัดความก้าวหน้าของคุณด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น คุกที่ขังคนไว้มากที่สุด คือคุกแห่งความกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา อย่าไปกลัวว่าจะสูญเสียใครไป แต่จงกลัวที่จะสูญเสียตัวตนของคุณเอง ทำตัวให้สม่ำเสมอ ดีกว่าการพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบ อดีตของคุณไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคตคุณ นอกจากคุณจะยังจมอยู่กับมัน คนที่กดดูข้อมูลส่วนตัวของเราบ่อยที่สุดนั้น ไม่ใช่คนที่รักเราที่สุด แต่เป็นคนที่เกลียดเราที่สุด ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ไม่งั้นมันจะเป็นฝ่ายควบคุมตัวคุณ อย่าไปบล็อกมันเลย ให้มันได้เห็นความสำเร็จของคุณแล้วกระอักเลือดตายไปเอง จงตามหัวใจของคุณไป แต่อย่าลืมเอาสมองไปด้วย ฝึกจิตของคุณให้นิ่งให้ได้ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด จงรักครอบครัวคุณ รักเป้าหมายในชีวิต ที่เหลือช่างแม่ง เราไม่สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงอดีตได้ เราทำได้เพียงยอมรับมันเท่านั้น แปลกที่คนเรากลับไม่ใส่ใจกันและกัน ทั้งที่ความใส่ใจนั้นไม่ต้องซื้อหา ไม่ว่าจะลอกคราบไปกี่ครั้ง งูก็ยังเป็นงูวันยังค่ำ เมื่อไหร่ที่คุณเลิกกลัว เมื่อนั้นชีวิตก็จะไร้ขีดจำกัด ผู้ชนะคือผู้แพ้ที่ลุกขึ้นมาพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ทำตัวให้เป็นที่เคารพดีกว่าทำตัวให้เป็นที่ชื่นชอบ เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตต้องใช้เงิน คนเราถ้ารวยแล้วไม่ว่าจะพูดหาอะไรก็เป็นคติสอนใจได้ทั้งนั้น ความสำเร็จคือการชูนิ้วกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล จะซีเรียสกันไปทำไมนักหนา